ขอสวัสดีน้อม ประนมก่อนก้มกราบทาน ขอนมัสการ ท่านมหานักปราชญ์เจ้า ญาคู่เฒ่าผู้เพิ่นฟัง
พวน
บางเทื่อผิดพลาดพังลำบ่มวนนวลหูอดสาดูอดสาฟังสิ่งบ่ดีอภัยด้วย
เว้าดีดี
หุ่นบ่สวยเสียงบ่ให้ขออภัยนะเด้อแม่
นั่น
ผมเป็นลูกของแม่พาลติเป็นผู้เลี้ยงบาเท่าจะไงมา
เออ
ยังมีน้องผู้ลากำลังหนุ่มขน้องใส อายุไว้13 ปีพ่อแม่เพียงทนอมเลี้ยง
มีลูกอยู่สองคน
ไผ่มาเถียงบ่มียานบ่มีการสิหยุดจร
ดื้อดื้อ
บักสัญจรบ่เงิดงอ บ่กลัวยาน พวกหมู่คน โอ้ยพ่อแม่เอ้ย ผมเองไม่น่าละว่าอาเกะเป็นคนมักเที่ยวเราบ้าน
มักเล่น
พ่อแม่ก็เลยตั้งซื้อให้ว่าบักสัญจร
สองซื้อ
มักหลายซื้อนี่บักสัญจร
มากครับ
ส่วนผมบักสมพร
ผมกับบักจอนฟอนบักนั่นมีแต่นอน
ไอ้
ยัง
เมื่อนี่นี่ผมนี่นะผู้สาวไว้
มาผู้สาวไว้
ว่าสิพาผู้สาวนั่นไปหาเที่ยว
แม่นเหรอพี่
อู้แอบไปน้ำเนี่ยละ
มึงผมว่ามีเงินจักบาทไหมไอ้
บ่มีเงินบ่มีเงินบ่ยากจักเม็ดล่ะ
เฮ็ด
เฮ็ด
เอ้ย
จังไดไอ้
จังไหน
เอาพ่อแม่สูบ่อยู่สิลักของเงี้ยนของซ่านไปขาย
เอาอีพ่ออีแม่กระทำมึงผมตัว
แม่นเราได้พี่
เอากันเพิ่นด่าเขาก็ว่าขี่ขโมยขึ้นบ้านนั่นตัวละ
โอ้หัวคิดดีเว้ย
แต่ว่าพ่อแม่สูนั่นไปบ้านปู่บ้านย่าสูว่าไปเอามูลเอามั่งพะนาวาเขามาถ่าเพิ่นอยู่นี่เขามาเล่นพวกก้อยถ่า
เอา
ลามาเท้
พ่อแม่สูมา
กูก้อยดิพี่
า
มาเล่นการพนันถ่าเอาเงินมาลง
อูกังอยู่ในใจความทางในใจคิดอังสมองอูเอา
เอาลงนี่เลย ปกไว้ปกไว้
เอาบิดามาด้วยมันจนใจลูกไส้พอ
หมุนหมุนหมุน หมุนเร็วเร็ว
มาอุกใจได้นอกลับขึ้นมาสู่บ้าน
ก้อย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  ก้อย
ทั้งหลานน้อยสิว่าได
ใจเข้ามา ใจมา เจ้าใจมา
้
ว่า
ใจมาใจมาอย่าหนีอย่าลุกอย่าหนี
อ๋อไม่ตินี่หรอกโอ๊ย ใจมามี
เดี๋ยวค่อยเอา
เสียเราสิหนีที่นน
นี่ติเฮียซ่านบาทซองของพระเจ้าลูก
หมุนต่อ
ครับ
ลงมา
เดี๋ยวค่อยเอา
นี่ละบ้านของล่ามาพ่อ
มาปล่อยให้เฮียซ่านมันหกมันเหียเถอะลูกล่ะ
อุ้ยพ่อจะเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านแม่เนาะ
ว่า
เบิ่งยศถาบรรดาศักดิ์พี่ได้เลื่อนขั้นสุปีสุปีได้พ่อ
เจ้าเป็นเจ้ามือเจ้าเป็นเจ้ามือ
เป็นจังสันติลูกล่ะ
ครับธุรกิจล่ามากกำลังเจริญก้าวหน้านะครับ
ไม่ใจเว้ย
เอ็นเอ้ย
พามาอย่างอีก
โป๊ะเพลงใดเฮ็ดอย่างอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเศร้าเศร้าพ่อแม่สุมาแล้วเศร้าเศร้าเศร้า
เฮ้ย
ทันละมา
คือหกแท้เฮียนไหม
กับผู้ใด
ตอนนี้เอาพอมาอยู่น้ำเด้อาเกิม
เอาพ่อมาอยู่น้ำ
เอาพอมาอยู่น้ำอย่าเว้าแห้ง
โอ้ยมาอยู่น้ำจังไหนใต้เฮียนกันไรเศร้าอยู่แหม
โอ้กะจังว่าแล้วตอนนี้บ้านพ่อนี่ธนาคารสิยึดแล้ว
โอ้ยมานายแห้งแต่เราหายได้กินอยู่บักหลายคนเอาเฮ็ดหลังหน่อย
ชอบยังกันขน่อย
ฮะ
ใครยังกันยังนอนนอน
โอ้ถามเบิ่งว่าผ้าลูกผ้าหลานเฮ็ดอหย่างอยู่ซะเด้
อันนั้นร้านตีร้านตีนอนร้านใช่ใช่ร้าน
หลานลูกของลามาเอง
คือหมูจักพอจักผู้แต่
เอ้า
พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดี ลูกล่ะ พ่อนี่ผ้าปูมาอยู่น้ำดิลูก
ปู ปูนี่คือผู้ใดครับพ่อ
เอาปูกับผัวยานั่นล่ะ
ยามันผู้ใดครับ
ยากับเมียปูตัวเนาะ
ปูกับยานี่แม่นไผ
บ้านเมียงเอ้ยหลานโมจักปูจากยาบ้าน ปูกับยากับพ่อของพ่อแม่หมวดโตนั่นนะผู้เฮ็ดออกนั่นน่ะ
ก็สั่งกับสวัสดีครับปู
สวัสดีครับ ห่วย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 บ่เป็นปู
ลาลาบักนี่บ่แม่นปู ตูบตะปู
เอ้ปู
สวัสดีครับปู
ปูครับสวัสดีครับ
ลูกหลานลานปูโอ้มันใหญ่เป็น
ลูกผ้าไปยามปูจะเกลือ
ปูครับผมขอเงินไปเที่ยวนะครับ
เนี่ย <laughs> มาท่านหอดเฮียนหอดซ่านขอเงินขอคำโหลดปูมีอยู่ดอกลูกหลาเอ้ยแต่ว่าอย่าฝ่าออทอให้ปูได้นั่งเศร้ามีแห้งสักก่อนเถอะลูกเนาะที่เอาจักบาทปูให้เบิดนั่นล่ะ
พระละตี ให้พ่อพักห้องใดนี่น้อง
พระละตีใจพักลูกสัญจรค่ะพี่ลามา
โอ้พักกับสัญจร
สัญจรในปูพักน้ำนะลูก
วางได้ลูกล่ะ
พ่อครับ
ฮะ
พ่อเชปูมันพักของผมจังไหน ผมเป็นวัยรุ่นได้พ่อผมชอบอยู่อิสระแบบส่วนตัวบอกปูนั่นน่ะไปนอนห้องบักสมพ่อได้พอเด้อ
สมพ่อละลูกให้ปูนอนน้ำได้ปะลูก
โอ้ยแม่ สีปูมานอนผมได้จังไหนกันนี่เบื้องปูเนี่ยเท่ากับเท่า สีมานอนเด็กหน่อยนี่มันเป็นไปบ่ได้เลยครับพอห้องผมนี่มันห้องเด็กแนว ห้องฮิปฮอปบางมือบางวันเอาผู้สาวมาออบผมยานปูรับผมบ่ได้สนอกพอผมไม่ปูนั่นหรอกครับ
ห่วยฮะ
ปูรับบ่ได้ซุ่มนี่รับได้ยุคขันออฟเด็กละ
ผู้เจ้าน่ะเท่าแล้ว
เท่ากับออฟผู้เฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่าก็ไม่ได้ดอก
นี้ขอโทษแทนลูกของลามาด้วยเด้อพ่อเด้อจะถือสมถือสา
เอาละเอาละลามาเอ้ย
ครับ
พ่อนั่นอยู่ใสพ่อก็อยู่ได้ขอแต่ให้พ่อได้อยู่น้ำลูกของพ่อพ่อก็ดีใจแล้วล่ะลูกหลา
พ่อครับพอดีลามาติดธุระมีการประชุมด่วนนี่ครับมื้อนี้ผมสิฟ้าวไปเด้อครับ
เอาละลามามีการมีงานกับฟ้าวไปเฮ็ดไปทำลูกหลาปะ
ครับจะได้ก็ฝากไว้กับพระลาตีก็แล้วกันเบิ่งเอาพอเด้อน้องเด้อ
พี่ลามามาต้องเป็นห่วงนะคะพระลาตีจะจับที่รับที่นอนให้ย่างดีแล้วล่ะค่ะพี่ลามา
ดีมากเลยน้องดีมากดีมากไปก็เด้อคือเมื่อเตียเด้อ
พี่ลามามาต้องเป็นห่วงนะคะ
สมกับมันอยากอีหลีตัวละลูกของเฮามาหอดที่หอดซ่านบ่ได้นั่งได้เศร้าเฝ้าไปเหตุการณ์เหตุงานเนี่ยเอ็นเอ้ย
จะว่างานหยังจะเข้าใจแต่ลูกว่าดีข้างไหล อัดเบ็ด
เอ็นเอ้ย
คุณพ่อ
อ้าวแม่นหยังล่ะลูกพระลาตี
ส่งให้
พระลาตีน่ะมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณพ่อล่ะค่ะ คุณพ่อเนี่ยสิมาอยู่สุขสบายคือจังอยู่เฮียนคุณพ่อเนี่ยบ่ได้ดอกนะคะ
พระลาตี
คุณพ่อต้องใส่กันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเข้าใจไหมคะคุณพ่อ
พระลาตีพ่อนี่เป็นพ่อของมึงเจ้าได้ลูกพระลาตีเจ้านั้นสิให้พ่อไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยังล่ะลูก
กระล่างถ้วยล่างซ้ำซักเสียผงเสียผ้าให้หลานได้เลยล่ะคะคุณพ่อ
พระลาตี งานส่วนนี้มันเป็นงานที่เหมาะสำหรับมึงเจ้าผู้เป็นแม่สีเลื่อนเป็นได้ละลูก
ผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็เฮ็ดได้คือกันนั่นแหละคุณพ่อ เกิมจัดการ ตามแม่มาแล้วลูกเร็ว
เอ็น บัดมาหอดเฮียนหอดซันมันคือเป็นจังสีละเอ็น
ว่าจังสี
พ่อ นี่แหละย่ามจน หมดศักดิ์ศรี แล้วก็หมดบารมีคนบ่เก่ง
นี่แหละพ่อเอ้ยก้มหน้าก้มตาล้างจามล้างชามไปแล้วนะเหม็นสาบคนจนโว้ย
เบิ่งดูคนกรุงเทพเว้าไทยบ่ทอง
พ่อจังสิ
พ่อ แทบสิบ่เสือในหูของพ่อเลยว่าลูกของพ่อกะว่าแบบนี้
เงินมีเท่าไรก็ขนมาใส่เบิดเกิดมาใส่เบิดเบิ่งดูเฮียนซ่อนบางห้องของหอเขาหน่อยๆมันบ่หลังไงจักเม็ด
พ่อเศรษฐี พ่ออยากของ
ปัดเอาพ่อมาเลี้ยงเขาก็เป็นจังซี่พ่อ ฮะ
ตามสายลมขึ้นทั้งฟ้าย่อนย่อนเบิ่งเด้อ
เลี้ยงลูกมันบ่แม่นคนมันเป็นหมาพ่อเลี้ยงลูก
ร้อนว่าเทพเจ้าอยู่ทั้ง ฟ้าสิลำเห็นบ่นอ
หมอนตัวนี้
มึงเรียนมุกกับกู
พ่อแม่เอ้ยตั้งแต่ก่อนผมได้เว้น
เงี้ยนเขาเงี้ยนเขา
บ่เลี้ยงพ่อสั้นเหลือใดลูกทำใจเฮาถูกเขาเกลียดสัง พอเหลือ
กลาง
อดเอาอดเอา
มุ่งเด้อล่ะ
เล่นมุกกับกูอีกแล้ว
ลูกคือนายพ่อคือไผ่เขาเป็นลูกของไผ่คือบ่ให้เกียรติพ่อ
ปู
โอ้ยนอนก็จอขดจีคู่อยู่ในห้องสิ่งของพ่อแม่เอ้
ไป
ย
เบิ่งศาสตร์ดูพอเบิ่งหมอนเนี่ย
มองก็มองหกเหียอยากใจฝุ่นมันมาก็เหม็นคิวป่านทั้งหนูสิอยู่ไปจังใดใด
ย่ามทุกข์มันเป็นจังสี่เนี่ยพ่อ
โอ้ยทั้งจะไม่ ทั้งหอนยุงบินตอมจนกู กอง
อย่าไปใบอย่าไปใบหมอนอย่าไปใบหมอน
เอ็นเอ้ยพองเศษผ้าเศษไม้พอนอนให้ใส่แต่หมอนเดนอ
สกปรกนะ
เบิ่งศาสตร์นะ
ศาสตร์กับพอล่อนจอน หมอนขาดดำปี ลูกบ่มีเข้าหลบพอเลยพ่อหน่อย
ก็เคยจัง
งัวแม่นองงัว
บุษบาเอ้ยเมียข่อยสิคือกันกับพี่บ่นอ วาสนาของพ่อมันเป็นพ่อนอสำนี
ปาดมาขาด
ได้ลงโอ โอละนอ เดนอนี่
โอ้ มุงจังไหนมาขาดกักแต่พอ กันเฮากลางนอนยุ่งกับบินเข้ามุงหมดจนตัว
ยุ่งเขามุ่งเบิดเฮาก็มานอนทั้งนอกทันตัว
เอาละเอ็นเอ้ย
พอ ผมว่า
พ่อเนี่ย
อยู่ต่อไปเขาจะได้กินข้าวน้ำเขาว่าล่ะพอ
นี่ล่ะเอ็นเอ้ยสิ่งที่พ่อกลุ้มใจบ่รู้ว่าเฮาสิได้กินข้าวกินน้ำน้ำเขาบ่
ผมสิหาหนูสู้พ่อกินดอก หนูอยู่นี่แหละเนียนหกเบิดหนูแล้วสิพากินกับแก
โอ้ดี
หากินข้าวน้ำวัดกันว่าก็ได้ขันลูกบ่เลี้ยงไป
ไปเฮา
พอเศรษฐีเอ้ยมาอาศัยลูกเต่าหวังพึงยามชลา
ป่ะ เอ็นพอสิพาเจ้าทำความสะอาดหมองอยู่หมองเศร้าของหมู่เฮาเนาะลูกหลาน
ลูกไปมาอับปียำยี่เอาหายลูกชายบ่ได้ซ้ำมอบไปเมียหมดทุกอย่างทางหลานไส้ประเนงดือเห็นปูนั่นผัดจิตสร้างสาแล้ว
โอ้ย ว่ามาและจะไม่เซ็ง เซ็งไงเซ็งขาดนับตั้งแต่ปูย่างเก้าก็มาเหยียบเฮี้ยนหลังเนี่ย
เออไปใส่ก็ไม่ได้ไป
ไปใส่ก็บ่ได้ไปหกกะหก
เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว
จักหน่อยกะว่าเขี้ยวหมากตัวไอ้เกิม
เบิ้งดูบ้าน เออ
อยู่ยากคติละ
อยู่ยาก
มันอยู่ยากคักอีหลีเดี๋ยวนี้ปูมาอยู่นำเฮา
คันปูอยู่น้ำเนี่ยก็อยู่ยากแห้ง
เออ
เบียร์แม่มันตายรถ
เอา
เสียเวลาเฮาหาเที่ยวไปหาเที่ยวปลาไป
ไป
ไปเที่ยว
หา
เออ
โอ้ยมักหลาย
เที่ยวน้อง
บักสมพรเป็นคนคาน การงานบ่เคยสน คอยแต่กินแต่นำคนเพิ่นแต่งผ้าหาไว้
ถูกต้องแล้วน้อง
นอนขึ้นได้จนเย็นย่างจนตะวันสายดวง ผมทั้งหลังกะมักจงจนตกไล่เราพี่น้องสีบมือกับบอสาง ผมผู้ป่านดอกตั้งทำตัวอย่างหนังข้าบอยพ่อแม่คอยตีเตือนเพื่อนนักเรียนก็เห็นด้วย ลูกคนรวยต้องทำซาไปซาอย่างคำคนหุ่ม
แม่นละล่ะเอ้ย
พ่อแม่เอ้ยเดินจับกันเป็นกลุ่ม แซวผู้สาวเลาะบ้านบ่มียานย่อนผู้ใด
บ่มีงานนอนผู้ใด
มือนี่นัดมือไว้สิไปเที่ยวแซวสาวบักผมยาวสิลงเฮือนไปเที่ยวสาว เวลา นี้
ปะละ
ไปเที่ยว
บักสัญจร เฮ้ยป้ายประกาศอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์ครับ เชื่อ เชื่อเอ้ย คอยเป็นเบ้าแล้วผู้สาวแซวน้ำคนสวดสวด บ่ได้เว้าอวดแต่มันแม่นอีหลี แต่งตัวเปิดมือย้อนข่อยมันคนผู้ดี เงินมีบ่มีก็ไปเที่ยวได้คือหมู่
อยู่บ้านบ่ได้บ่ไปข่อยนั้นบ่สวงอีแม่บ่ห่วงเว้าหลายก็ว่าจมดู เพิ่นขี้ข้านเว้า น้ำข่อยจนเต็มประตู เวียกงานบ่สู่เอาหมู่นั่นเป็นหัวใจ
ว่าเชื่อ ผู้ใดไปใส่บ่ได้ตั้งทไว้ขอไปน้ำเขาเพราะลายลืมใส่หอดเกิบบางมือแค่เติบพิษคูก็เอา ส่งผมเห็ดให้ไรบ่เงินไผแล้วแต่สิเบา บ่เมาแต่ข่อยมันดื้อไปได้สู้มือผู้สาวนั่นเรียกเอา
ให้อายจังคนนี่ล่ะ
ได้เลยพี่
หลายอีหลี
ข่อยเป็นบ้าวหน่อยผู้สาวข่อยนั้นหลายบ่หยอก พ่อแแม่นกระจอกมือถือกี่คันรับสายเดือกเดือกเดือนโทรบทขึ้นโอ้ยจากแม่นค่อยนายติดงานตื่นสายหาเยี่ยมผู้สาวไปทัว
มาเก็บอยากหัวเขาเอิ้นว่าบักสันจร กับบออนซอนแล้วแต่ผู้ใดสิว่าไฟบ่ซีเรียสไฟบ่เฉียดไผสนินทาภูมิใจสำนาได้ฉายาว่าบักสันจร
บักสันจร
ผู้ใดไปใส่บ่ได้ตั้งท่าไว้ขอไปน้ำเขาพอหลายลืมใส่หัวเก๋อต่างมือแค่เติบพิษคูก็เอา ส่งผมเห็ดให้ไรบ่เงินไผแล้วแต่สิเว้า บ่เมาแต่ข่อยมันดื้อไปได้สู้มือผู้สาวนั่นเรียกเอา ขอบคุณครับ
ข่อยเป็นบ้าวหน่อยผู้สาวข่อยนั้นลายบ่หยอกบ่แม่นกระจอกมือถือขี้ข้านรับสาย
หลายจะนาย
เดือกเดือกกลางคืนทั่วบนคืนโอ้ยจากแม่นข่อยนายติดงานตื่นสายหาเยี่ยมผู้สาวไปทั่ว
มาเก็บจากหัวเขาเอิ้นว่าบักสันจร กะบอนซ้อนแล้วแต่ผู้ใดสิว่า ข่อยบ่ซีเรียสข่อยบ่เชียดไผสินินทาภูมิใจสำนาแต่ฉายาว่าบักสันจรภูมิใจสำนาแต่ฉายาว่าบักสัน
สัญจร
ลาบอย
เชื่อเอ้ย
ครับบัดนี้ขอนำพาพี่น้องมาพบกับลูกสาวของมันธนากับอาจู นั่นก็คือสาวนิพารัตน์กับนิพาลองม้วนๆต่อไปกับนิทานเรื่องลิขิตสวรรค์ครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
สมสะอาดน้อยที่พระกินดวงสมรอำพนังเป็นสาวใหญ่มาเสมอดำตามนิสัยวัยรุ่นบ่มีหยังสิของเกี้ยวได้แต่หาเที่ยวเล่นบ่มีเอื้อเอาภัย เงินพอหาให้ใส่บ่มีดอกความจนบ่กังวลแนวใดว่าแต่โตสบายแล้ว ผู้บ่าวเศร้าเศร้าเอิญน้ำลังสนุกมวนส่วนน้องหาเที่ยวห่างบางที่พ่อผู้บ่าวมา กินสุกี้หรือพิซซ่าหากินไก่ KFC ของแนวใดมันดีๆแม่นค่าแพงบ่มียาน หลานเศรษฐีมีเงินล้านกินอาหารของประเสริฐเลิศพระปานนึกใด สบายแล้วละพอเอ้ เอ้ยนี่เนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวดิฉันเองมีชื่อวานิพารัตน์มีน้องสาวซื่อนิพาลองเป็นลูกของแม่มันธนาและพออาจูทุกมือทุกวันน่ะนะนิพารัตน์นิพาลองอ่ะเคยไปหาเล่นหาเจียวตำห่างเป็นบอละน้อง
พี่นิพาลาจ้าเขาสิไปหาเล่นหาเที่ยวอย่างก็น้ำห่างละพี่
สิไปใส่กะสั้น
ไปเที่ยวน้ำผับน้ำบาร์ตัวพี่มันจังมวน
เอาจังสั้นตี
มือเนี่ยน้องในนาเจน้อยไปเจน้อยกะจ้ากว่าเป็นเจ้าไหนแม่พี่ผู้เฒ่าแล้วนัดก็บ่เป็นนัดมา
จังสี่ล่ะจ้า ถามหา
มาสร้างเป็นตะนายปะนี่แถเผลอบ่ได้จะว่าพื้นโร
เจค่ะสวัสดีค่ะเจ
สวัสดีค่ะ
มื้อเนี่ยเจสิพาน้องไปเที่ยวเสร็จละค่ะเจ
อีหลามื้อนี้แบ็คบิ๊กซี่ค่าฟูแมคโครโลตัดบ่ไป
สิไปใส่ขนาดเจ
เบื่อแล้วสิพาไปเที่ยวผาปุลา เมื่อคืนแย่รักไปเที่ยวผู้เดียวตัว
เป็นอย่างจังมาส่วนน้อง
ส่วนจังไหนน้อยยังว่าสิไปหาท่าใหม่ๆมาฝาก
ได้ทาไม่มาฝากบ่ละเจ
ได้ละเนาะ
ลองเบิ่งดู
ลองตีอยากเบิ่งมันบ่หยับมาหยับมาเร็วๆเอาท่าพิสดารเนาะ
เอาเห็นแล้วเจอยากเบิ่งแล้ว
พ่อแล้วค่ะเจ จักแม่นทายอิหยังแต่ขี้เดียดกะดอ
คือให้เศร้าไว้แท้
เจ้าว่าทายอีหยังเป็นตะขี้เดียดกะดอก
อยากเบิ่งผู้เดียวเนาะ
เบิ่งผู้เดียวเลยค่ะ
อยากเบิ่งผู้เดียว
จ้า
เอาเลิศเลิศ
พ่อเหรอคะเจ
ว่าไงแก
เจ้าว่าไปเอาทามาแต่ใส่หูเป็นตะขี้เดียดกะดอก
เอากันยังว่าทาพิสดารมองนี่ทาไม่นี่ไล่เป็นตะนายให้
นี่อีกอยู่บ่เจ
นี่แต่ว่ามองนี่มันแพงแพงเด้ออีหล่ะ แพงให้
แพง
เอาเงินไปหลายๆ
เอาเงินไปหลายจังไหนเจพ่อกับแม่น่ะไปบ้านปู่บ้านยายังบ่ทันได้มาเลยแม่เจ
เสียจังไหนสนะ
ถาเงินน้ำพ่อน้ำแม่
ถาเอาเงิน
จ้า
นี่ผ้าลัดนี่ผ้าล่องอยู่บ้านบ่ลูก
อยู่จ้าแม่
หมองเก่าเด้อหมองเก่าเด้ออีหล่ะเด้อ
แม่มาพอดีแม่ก็เจียว
โอ้ยอยู่บ้านพอดีเลยลูก นี่ลูกนี่ผ้าลัดนี่ผ้าล่องโหว่ามื้อนี้น่ะแม่พาผู้ใดมานำนะลูก
ผู้ใดมาล่ะคะคุณแม่
คุณย่าจ้ะลูก
คุณย่าเนี่ยเป็นผู้จังไหนคะแม่คุณย่าน่ะยังสาวอยู่บ่คะแม่
เอาคุณย่าที่สาวจังไหนกันล่ะลูกเฒ่าแล้วลูก
และที่สำคัญน่ะ คุณย่าน่ะสกปรกปะคะคุณพ่อคะ
แล้วล่ะคะพ่อ
คุณย่านี่เป็นแม่ของพ่อเองนี่ลูก
แม่
คุณย่าสิมาสาวจะไหน
นี่ค่ะลูกหนูค่ะคุณแม่ค่ะหวัดดีคุณย่าลูก
สวัสดีค่ะคุณย่า
นี่ผ้าลัดนี่ผ้าล่องโอ้โหคนใดนี่ผ้าลัดลูกหลา
นี่ผ้าลัดค่ะคุณย่า
นี่ผ้าล่องค่ะคุณย่า
อาจูเอ้ยแม่นี่ดีใจเหลือเกินลูกหลาที่เจ้าน่ะมีลูกสาวตังคูหนึ่งหน้าตาสวยทั้งสองคนเลย <laughs> เรียนสั้นไหนล่ะลูกฮะ
นี่ผ้าล่องน่ะเรียนอยู่ปวชแล้วค่ะคุณย่า
ปีสุดท้ายแล้วค่ะคุณย่า
เมื่อเนี่ยคุณแม่คะนี่ผ้าล่องน่ะมีเรียนพิเศษพร้อมนะคะคุณแม่
นี่ผ้าลัดกับมีเรียนคอมค่ะคุณแม่ ถ้าจังสันน่ะนี่ผ้าลัดของเงินเนี่ยค่ะแม่
เอา
ขออีกแล้วลูกเอ้ยหานำกับบ่ท่านลูก
เงินเอียงอีกลูกลูกต่อไปเนี่ย พวกหนูต้องประหยัดนะลูกเพราะว่าคุณย่า สิมาอยู่น้ำเฮา ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างน่ะไม่ต้องลดค่าใช้จ่ายนะลูก
ลดบักค่ะคุณแม่ นี่ผ้าล่องตั้งใจว่าสิขอ2,000ถ้าสั้นนี่ผ้าล่องขอ1,990นะคะแม่
โอ้ย
ซ้ำเก่า
ลำคาญลำคาญ1,900กับ1,900เอาไป
ลดแล้วได้นะคะแม่ ไปแล้วล่ะค่ะแม่
เลี้ยนน่ะไม่ได้เป็นเจ้าเป็นนายนะสู
ปวดหัวกับลูกกับเต่าคัก
เห็นมาล่ะคะพี่อาจูไปอีกแล้วน่ะ1,900นั่นน่ะ แค่ลำพังเงินเดือนของพี่น่ะมันพอใส่เสมอเหิงกันทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แถมยังค่าเทอมลูกก็ยังไม่ทันได้ส่งเขาอยู่
เอาละบ่ต้องเว้าหลายนี่มันธนา จังสี่ละแม่ ครอบครัวผมมันก็เป็นจังสี่ล่ะที่ผมไม่อยากรับเจ้ามานี่ แต่ภาระครอบครัวผมนี่มันก็หนักพอแห้งแล้วเจ้ามาอยู่นี่ย่าจะสร้างปัญหาย่าจะเป็นภาระให้ผมกับเมียเด้อแม่ แล้วที่สำคัญนี่ผมนี่บ่มีเวลาสิมาคุยกับแม่เด้ผมสิฟ้าวไปทำงานผมได้แม่
เอา ลูกหลาคันมีงานทำกับฟาวไปสะลูกบ่ต้องห่วงแม่ดอกอาจูเอ้ย
ดูแลที่พักที่เศร้าให้แม่ในเด้อมันธนา
ไม่เป็นปัญหาละค่ะพี่อาจู
พี่ที่ไปก้อนนี่เนาะ
หาเงินได้หลายเด้อค่ะท่านรามา
เห็นบ่ล่ะคะคุณแม่ ลูกชายคุณแม่น่ะบ่มีเวลาว่างจะมาคุยกับคุณแม่โดนก็ย้อนไปเฮ็ดงานนี่ล่ะค่ะ
มันธนาเอ้ย แม่รู้สึกว่ามันมาเป็นภาระของเจ้าเกินไปนะลูกเอาที่แม่มาอาศัยอยู่แม่กับบ่มีหยังสมบัติพัสถานแม่ ติดตัวมาชิ้นเดียวเท่านี้ล่ะลูกแหวนเพชร ถ้าหากว่ามันธนาหนักค้างคาเทิมลูก เอาไปขายซะเถอะลูกเนาะ
แม่
คุณแม่คะโอ้ยหนูก็ว่าไปจังสันละค่ะคุณแม่หนูน่ะ คิดน้ำลูกมันดื้อให้ดื้อขาดมันขอตังค์ไปทีละทีนะคะคุณแม่ขอไปทีละพันสองพัน แต่ว่า <laughs> ถ้าคุณแม่จะให้น่ะหนูกับว่าขาดศรัทธาดอกค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณแม่คุณแม่ใจดีเหลือเกินค่ะ
แม่ อย่าให้เด้แม่ ไว้
<laughs> ไปแล้วนะคะ
ปากว่านั่น บอกขายศรัทธาแบบเพื่อปะห้องยาไปโหลดน้ำมันธนา แม่อ่อนแอนเบิ่งสายตาของมันธนาล่ะ มันเป็นคนบ่ทับบ่ดีได้แม่
ลูกหลาเอ้ยเรามาเป็นภาระของครอบครัวของเขาการใส่ใจสมัยซุมือเนี่ยมันแพงนะลูกสิกินทำละมือกับใส่เงินแม่น่ะเจงใจเหลือเกินนะลูกหลา
ย้อนเกรงใจนี่ล่ะแม่
แม่บุษบาคะแม่บุษบาให้แหวนคุณวันธนาไปเฮ็ดหยังเพราะว่าแหวนสีนี้มันเป็นพอเศรษฐีให้แม่บุษบาด้วยกับมือของพอได้แม่
เจ้าว่าเข้าใจดอกลูกหลาความหักของแม่ที่มีต่อลูกน่ะนะนกเพราะว่าพวกเจ้านั้นบ่ทันได้มีครอบครัวนะลูก
โอ้ยนกเสียดายนะแม่
บุษบาแก้วมันดาอกสิแตกเพราะอยากแสกแผ่นผืนลงไตแผ่นดิน หัวอกเมจนสิว่าสิขาดสิ้น
ย้อนมาอยู่น้ำ
แม่อย่าให้
แทบสิ
เขา
เถอะแม่
แตกทลายดาบเดโน ในหัวอกสั่งมาขับเมื่อยมาโน ลงมอย
แม่
เจ้าผู้ซอยไว้หน้าขันบุตตาลูกของแม่
แม่อย่าให้โทแม
ยามพอเท่าแม่เจ็บว่าสิหวังเพิ่งเจ้าสั่งมาเว้าบ่ดี
่
มันเพิงบ่ได้ดอกแม่
กำละนอหานี ยามเจหมดราคาคือจังมาลงทางจื้อเจ้าของบ่มีได้
จื้อบุญคุณบ่ได้ดอกแม่
จือบ่ได้ดอกแม่
มาเสียใจบัดยามเท่าเขา มองเห็นบ่มีค่า
มุมคืนนี่แน่นอนแหวนเพชรของแม่มันต้องไปจำเรียนไพ่เรียนไฮโล
แนวหาเงินบ่ได้ไผสิยองว่าดี
ลูกไปแม่น่ะเห็นแก่เงินได้แม่
กำละนอหานีมาคือจอกอยู่ในหนองคือจังกับบัวทอง มาลองลอยอยู่ใน น้ำ บาดว่าย้ำลมอยู่โหลดบ่มีแนวสู้สิไหลไป สาวเอินเวิน
อดเอาสันละแม่เฮาบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้า
พ่อแม่เอ๋ยเวินบ่มีบอนข้างผ้านางให้ล้างน้ำตา
แม่เศร้าให้ซา
พ่อแม่เลี้ยงลูกหลาจนว่าใหญ่เป็นคนยามขัดสนเงินทองแม่ส่งไปบ่ยังค้าง
ส่งไปหลายๆก็บ่ยังดอกแม่ไปเล่นไพ่ไฮโลเบิด
สตางค์ใดแม่ย่อให้เดือนใด แม่ได้ ส่ง
ส่งไปแต่มักหลายหมื่นก็บ่ยังดอกแม่
บ่เหลียพ่อสลึงเนาะจุ๋ม
ปองใจลง มอบให้เจ้า
แม่เศร้าให้ซา
ขันสองเท่าสิเพิงไผ
กับเพื่องจุ๋มกับพี่อ่อนแอนพี่นกเด้แม่
พี่น้องเอ๋
อีแม่บ่ต้องคืดยากดอกยังมีนกมีอ่อนแอนมีจุ่มอยู่ดอกแม่
ย หลาเอ้ย แม่ขอบใจพวกเจ้าหลายๆเด้อลูกหลา
มันเป็นอย่างดอกแม่
ที่พวกเจ้าน่ะมีน้ำใจกับแม่จุ๋มเอ้ย
จ้าแม่
อีหลาห้องโตอยู่ทางใดล่ะลูก
อยู่ข้างๆห้องน้ำจ้าแม่
อยู่ข้างห้องน้ำ
จ้า
คันสันผ้าแม่ไปพักห้องโตได้อลูกหลา
ป้าแม่ป้า
โจมมะเว้าไม่เว้าผิดเว้าไม่เดี๋ยวนี้นะคะ เธอสิพาอีแม่ไปนอนใส่กอ
ไปนอนอยู่ข้างๆห้องน้ำ
นี่อีห้าขวดสิ้นมึงไปนอนกับข้างห้องน้ำในจังไหนอีแม่กับสิเหม็นขี่เบิดคือสตจุ่มมะ
นก
บ่ต้องเหม็นดอกไอ้นก
มันเป็นหยัง
หน้าเจ้าก็หัวสวมนี่
ว้ายอีห้าขวบมึงไง
เอาล่ะลูกหลาอย่าต่อหล่อต่อเถียงกันเถอะไปหามองพักมองเศร้าเขียนจดหมายไปพาหาพ่อเศรษฐีให้แม่ได้เด้อนกเด้อ
จ้าแม่เศรษฐีนกที่เฝ้าไปเขียนจดหมายแล้วก็เฝ้าส่งไปรษณีย์เฝ้าไปหาพ่อเศรษฐีเด้อแม่เด้อ
ไปเถอะลูก
ไปแม่ไปหามังลาบังนอนทอ
นกเป็นคนเขียนได้นกจดหมายน่ะ
หนึ่งนางนาลีผู้เลอชมสถิตแท่นสุขแสนพิรมยังทุกตรมอยากชมป่าพนาลี แม้ได้มีชายหนึ่งซึ่งในอก ในป่าโลกเห็นจะดีเป็นหนักหนา รีบสัญจรออกจากบ้านชายคลา ชมพระนาแดนเขาลำเนาไพร ไว้ไว้ฝ่าว ไฟฝ่าวตามทางบ่ได้อยู่นางบ่ได้อยู่ซาไปหน้าเที่ยวชม พอยอดอมเจ้าสิอยู่ทางใดสิเป็นไทยหรือจีนเจ็บแก้วพอมีหู ยอดชูเจ้าอยู่แห่งไหน ว่ายอดจากใจนั้นเป็นใครกันแน่ อยากจะรักอยากจะเห็นแท้ อยากจะรักอยากจะเห็นแท้เอ๊ะใครกันแน่จะเป็นเจ้าของหัวใจ บ้านอยู่ไกลแค่ไหนอยากจะขอตามไปเป็นสะใภ้คุณแม่ อยากจะรักไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลง อยากจะรักไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงรักน้องรักแน่หนึ่งในตองอูขอเป็นสู่ เป็นสู่น้ำสีได้บ่ลูกลอจังอายไหมซ่อนบ่ใช่ น้องมักอายคือกระต่ายไม้จันแต่ลำพันคะนิ่งหาคำคืนบ่ลืมอาย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่